ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อที่เห็นฉีดเข้าปากมันคือสเปรย์ลดกลิ่นปากและคราบหินปูนของเด็กๆ บ้านนี้ซื้อมาเพื่อกิมจิโดยเฉพาะใช้ดีจนต้องลองฉีดเข้าปากตัวเองนี่แหละ มันคือตัวที่สร้างมหกรรมรีวิวครั้งใหญ่ที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจจะใช้ และเท่านั้นยังไม่พอที่คุ้มกว่านั้นคือ Oral Spray ของ Nature Plus เขายังเป็นสเปรย์ที่ใช้การหมักแบบธรรมชาติ ที่มีส่วนผสมของนาโนไคโตซานกรดมาลิกจากแอปเปิลแคลเซียมแลคเตตพลังธรรมชาติที่ช่วยลดกลิ่นปากพร้อมขจัดคราบหินปูนย้ำว่าเป็นพลังธรรมชาติ ไม่มีสารอันตรายแถมยังฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ถ้าใครชอบความธรรมชาติเหมาะมาก นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงอีกด้วย อย่างกิมจิน้ำหนักเยอะต้องบำรุงกระดูกเป็นอันดับแรกสำหรับเด็กๆบ้านไหนที่มีกลิ่นปากแรงๆเขาก็มีตัวนี้เป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากทำให้ปากหอมใน สามสิบ วินั่งใกล้ก็ไม่มีกลิ่นปากอีกต่อไป ใช้ง่ายน้องชอบมีให้เลือก สอง หัว หัวปั๊มกับหัวสเปรย์ใช้เสร็จก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้เลย เก็บไว้ได้นานหนึ่งปี แต่ก็คงใช้หมดก่อนแหละเพราะว่าใช้ดีมาก สุดท้ายต้องเอาไปบอกแม่บ้านเลย ถ้าเจอขวดนี้เราต้องรีบสั่งตุนไว้เลย ไหนๆใครใช้ Nature Plus คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็กดสั่งซื้อด่วนเลยที่ตะกร้าด้านล่างหรือตอนนี้คุ้มสุดๆมีติดตู้เย็นไว้เลย